สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Rich Man นะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์กราฟประจำวันที่ สิบเอ็ด เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม วันนี้เราจะมาดูเหรียญที่ ไม่ใช่เป็นเหรียญใหญ่กันบ้างนะครับ มีเหรียญใหญ่ๆ อย่าง Matic เนี่ยแหละครับ มามาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ แต่วันนี้เราจะเน้นเหรียญที่ อยู่นอก เอ่อ top สิบ กันบ้างนะ เราจะเอาเหรียญ เอ่อ WAX นะครับ หรือ WAXP นะครับ มาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆฟัง แล้วก็ เอ่อ เอ เอ็กซ์ เอส นะครับ เป็นเหรียญ Infinity นะครับ Axie Infinity ตรงนี้ก็น่าจะใหญ่แล้วแหละ แต่ว่ามาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆในมุมมองผมดูกันบ้างนะครับ แล้วก็ Seedify นะครับ ตัวเหรียญเนี้ยก็ค่อนข้างมีโปรเจกต์ที่ดีแล้วก็มีอนาคตนะครับ แล้วก็ Matic นะครับ ตอนนี้ Matic ก็ทำทรงที่ เอ่ออ่านยากพอสมควร แต่ว่าเดี๋ยวจะลองมาวิเคราะห์ให้ฟังกันเนาะ แล้วก็ MANA ครับ MANA ตัวเนี้ยก็มีการเบรกลงมานิดนึงละ แล้วก็ RACA นะครับ หรือว่า Redio caca นะครับผม วันนี้เราจะมีมุมมองสำหรับ หก เหรียญเนี้ยเป็นไงบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูภาพรวมของตลาดคริปโตเคอเรนซีในในวันนี้กันก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ย Bitcoin นะครับก็ยืนอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน ดอลลาร์นะครับผม ปรับตัวจากเมื่อวานนี้ สี่พันเก้าร้อย ห้าหมื่น โดยประมาณนะครับผม แล้วก็ต่อมาครับก็เป็น Ethereum ครับ Ethereum ตอนนี้ก็ยังคงยืนอยู่ที่ สี่หมื่น นะ มีการปรับตัวลงมาเล็กน้อยเนาะ แต่ก็มีต่ำสุดลงไปถึง สามหมื่นแปดพัน เอ่อ สามพันแปดร้อย เลยทีเดียวนะครับ ก็หลายๆเหรียญตอนนี้เนี่ยก็ crash ลงมาอย่างรุนแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่มาดูเหรียญใหญ่ๆกันเราจะมาดูเหรียญเล็กๆนะครับที่มีโอกาสที่จะโตกันไปได้นะครับ อย่าง เจ้า Redio caca เนี่ยเอาจริงๆเหรียญนี้เนี่ยนะครับข่าวที่ บอกว่าเขาเนี่ยได้ มี volume เข้ามาเรื่อยๆเนี่ยก็ ก็มีข่าวแบบนี้เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ถึงจะนานๆทีก็เถอะนะครับ ก็เราจะมากาวเจ้าเหรียญนี้กันจริงๆไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรน่าสนใจเลยนะครับ แล้วก็เกมของเขาเนี่ยถูกเคลมว่า จะมาเป็นคู่แข่งกับ Infinity อ่า Axie Infinity นะครับ แต่ว่า use case ในการใช้งานจริงของเขาก็มีอยู่ ที่ประมาณ สามหมื่น เคสเพียงเท่านั้นนะ user ที่เล่นเกมอยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเพิ่มขึ้นหรือยังนะครับ ก็คือแหล่งข่าวที่ผมดูมาล่าสุดเนี่ยที่ผม insert มาเนี่ยนะครับ ก็ มีอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น นะเมื่อหลายวันที่แล้วก็ไม่ได้ insert ล่าสุดให้เพื่อนๆดู โอเค ก่อนที่เราจะ มาวิเคราะห์กันเนาะผมก็อยากให้เพื่อนๆดูเหรียญเหล่านี้นะครับสำหรับใครที่อยากซื้อเหรียญเหล่านี้ ก็จะมีเหรียญเนี่ยให้เพื่อนๆซื้อได้ที่ เกต ดอท ไอ โอ เลยนะครับสำหรับใครที่ ดูในหลาย ๆ exchange อาจจะไม่มีนะครับ แต่ Gate io มีเพื่อนๆสามารถสมัครที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับ Gate io เนี่ยมีเหรียญ cap ต่ำๆเนี่ยให้เพื่อนๆซื้อเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูเหรียญอื่น เราขอมาเริ่มต้นที่เหรียญ WAX หรือ ดับเบิลยู เอ็กซ์ เอส เลยนะครับ ไอ้สำหรับเหรียญ WAX นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าช่วงแรกเนี่ยมันถูกมันมันเข้ามาเนี่ยในตลาดเนี่ยนะครับ มันทำลักษณะเหมือน cup and handle นะครับผม cup and handle แล้วก็มีการเบรกขึ้นไปแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยพอเรามาดูภาพใหญ่ตอนนี้นะครับสำหรับเหรียญ WAX นะครับหรือ WAX อะไรก็ได้นะครับ มันลักทำเป็นลักษณะของ expanding นะครับผม triangle ก็คือปกติที่เราเล่นสามเหลี่ยมกันเนี่ยนะครับ มันจะเป็นสามเหลี่ยมบีบแคบลงใช่ไหมครับ ซึ่งวิธีการเล่นของเรา ซึ่งวิธีการเล่นของไอ้เจ้าสามเหลี่ยมที่บีบแคบลงเนี่ยนะครับ วิธีการเล่นมันจะเล่นแบบนี้ก็คือพอรอมันเบรกไปด้านด้านใดด้านหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะออก position ตามตามสถานะนั้นๆนะครับ แล้วแต่แต่ว่าในกรณี expanding expanding หรือว่ามันมันเปิดปากอ้าออกเนี่ยนะครับ วิธีการเล่นของเขาเนี่ย เราก็จะดูช่วงที่มันลงมา ถ้าเกิดว่าเราดู Elliott Wave นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะของ A B C D นะครับ แล้วก็ E ซึ่งขาที่เราจะเราจะมองว่าเขาจะเป็น expanding ได้เนี่ย มันต้องเกิดขา D ก่อนนะครับ พอมันเกิด A B C A B C เนี่ยเราเรายังไม่รู้บางทีเขาจะเป็นสถานะเอ่อ flash นะครับผมก็ได้นะครับ แต่ว่าพอมันเกิดขา D เนี่ยนะครับขึ้นไปไม่สูงมากเนี่ยนะครับ เราก็จะมองว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็น expanding triangle ก็ได้นะครับ คราวนี้เนี่ยเราก็ได้เห็นชัดเจนแล้วว่าไอตัว wax เนี่ยมันทำเป็นลักษณะของ expanding นะครับ A B C แล้วก็ D นะครับ ซึ่งเป้าที่เราจะนำกำไรก็คือเป้าของแนวเทรนรับของตัวหัวของ expanding ตรงตรงเทรนตรงนี้นะครับ ตรงเทรนตรงนี้ เราก็มองว่ามีโอกาสที่เจ้าตัว wax เนี่ยจะขึ้นไปถึงรับตรงนี้ได้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นมุมมองมาให้ดูคร่าวๆนะ มามาเกาให้ดูคร่าวๆ เพราะว่าเจ้าตัวเหรียญ WAX ตอนนี้ก็มีเอ่อ volume เข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับเหรียญ WAX นะ โอเค การวิเคราะห์คร่าวๆก็มีประมาณนี้ เหรียญต่อมาครับจะเป็น Axie Infinity ครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าผมตีตีกราฟเนี่ยเป็น expanding triangle เหมือนกันนะครับ ก็ ก็ยังไม่รู้จะมองยังไงอะนะ ผมก็เลยคิดว่า โอเค เราอนุมานว่ามันเป็น expanding triangle ก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าสถานะคลื่นตอนนี้มันก็ก็ใหญ่ใหญ่อยู่นะ พูดถึงใหญ่อยู่นะครับ ถ้าเกิดเราจะมองเป็นขึ้นขึ้น เอ่อหนึ่งแล้วก็สอง ขึ้นมาสามตรงนี้ก็ได้นะครับสามตรงนี้ก็ได้แล้วก็ ขึ้นห้าแต่ว่าผมยังมองว่ามันมัน มันใช่หรือเปล่า <laughs> นับยังไม่ถูกเหมือนกันนะครับ อันนี้ยังยังไม่ได้มานั่งนับแบบละเอียดเหมือนเหมือนเหมือน SAND นะครับ ผมก็เลยไม่ได้มา พูดถึง Elliott Wave ให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเค พอดีว่าชั่วโมงการบินเกี่ยวกับ Elliott Wave ผมค่อนข้างต่ำนะครับ ผมก็เลยยังไม่ได้มีประสบการณ์ที่จะมา มานับแบบสดๆให้เพื่อนๆดูได้ บางทีก็ต้องเปิดตำราในการนั่งนับกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็เลยมาเอาเอา technical analysis แบบพื้นฐานเนี่ยนะครับมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆดูคร่าวๆกันก่อนสำหรับ Axie Infinity นะมันก็เป็นลักษณะของ expanding นะครับ แล้วก็ตัว อาร์ เอส ไอ นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีการยกราคายก low สูงขึ้นในขณะที่ low ของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยต่ำลงนะครับ เราก็อนุมานได้ว่าตรงนี้มันเป็นลักษณะของ divergence นะครับ ก็มีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะมีการผลักดันขึ้นไป หลังจากที่ลงมารับ เทรนรับตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปถ้าเกิดเขาขึ้นไปเหนือทำ high สูงสุดแล้วก็ชนตรงเนี้ย แล้วก็เกิดการ rejection อะไรสักอย่างได้เนี่ยนะครับ ก็อาจจะมี เราก็มองได้เลยว่าตรงนี้มันคือ expanding triangle นะครับ ถ้าเกิดเขาขึ้นไปเนี่ยนะครับผมก็มีโอกาสที่เขาจะ sideway อยู่ช่วงนี้ได้นะครับ ก่อนที่จะเลือกทางอีกครั้งหนึ่งเนาะ เอาล่ะแต่มองว่าตรงนี้เป็นจุดเข้าซื้อที่ไม่น่าเกลียดเลยนะครับสำหรับสำหรับเอ่อ Axie Infinity ครับ โอเค ต่อมาครับ ต่อมาเป็นเหรียญ Seedify ครับ Seedify fun เนาะเหรียญนี้เนี่ยก็มีโปรเจกต์ที่น่าสนใจเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็ไอ้เจ้าตัวโปรเจกต์ของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างดูแล้วมีอนาคตนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าไอ้ตัว อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ของตัว Seedify เนี่ยนะครับก็ค่อนข้างมี เอ่อ ค่อนข้างมาเล่นกับราคาเนี่ยค่อนข้างบ่อยนะครับ แล้วก็ เอ่อเอฟเฟกของมันเนี่ยค่อนข้างชัดเจนสำหรับเอ่อ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ สำหรับราคาหรือ หรือสถานะคลื่นตรงนี้เรากำหนดได้ไม่ชัดเจนนะครับกำหนดได้ไม่ชัดเจนว่ามันจะไปในทิศทางไหน แต่ว่าผมก็ขอมองว่าตอนนี้มันมันเป็นช่วง bullish ของของ Seedify อยู่เพราะว่ามันมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆ ผมมองว่าจะมี volume แล้วก็มี user เนี่ยเข้ามาใช้บริการแล้วก็ volume ของ Seedify จะมีการเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับในตอนนี้สำหรับมุมมองผมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาปรับตัวลงมาตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็มองแนวรับสำหรับใครที่เก็งกำไรอะนะนะครับผมเราก็มองแนวแนวรับระยะสั้นได้ตรงนี้แนวรับ ก็คือก็คือช่วง สิบ ดอลลาร์ สิบจุดสอง ดอลลาร์โดยประมาณ แล้วก็หรือว่าเราจะรอให้เขาลงมาแตะ เอ่อแตะเทรน อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ก่อนก็ได้นะครับ สั้นๆนะ โอเค ต่อมาเป็น Matic ครับ Matic ตอนนี้เพื่อนๆหลายคนให้ขอให้ผมวิเคราะห์เยอะวันนี้ผมก็มาแล้วนะครับสำหรับ Matic ครับ เอ่อ Matic เนี่ย ถ้าเราดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับ ผมจะเมาคลื่นนิดนึง เพราะว่าลักษณะของเขาเขาจะเป็นเหมือนเหมือน MANA ก่อนหน้านี้นะครับ เขามีการปรับตัวขึ้นไปแต่ว่าโมเมนตัมเนี่ยมันไม่ได้แรงมากไม่ได้ชัดเจนมากนะครับ ค่อนข้างค่อนข้างซาซาเนาะค่อนข้างซาซาแล้วก็อาจจะมีการขึ้นไปเหมือน MANA อันนี้ขอขอมา มาวิเคราะห์ ร่วมร่วมกันหน่อยนะครับสำหรับ MANA และ MATIC จริงๆ มันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันหรอก แค่คิดว่าลักษณะของกราฟเนี่ยมันคล้ายๆกันนะครับเอาล่ะ MATIC เนี่ยมุมมองผมเป็นยังไงนะครับสำหรับตรงเนี้ยถ้าเกิดว่า ผมขอย้อนมาดูที่ week หนึ่งนะครับ ในการกำหนดสถานะของคลื่นมันจะนับค่อนข้างง่ายนะฮะเพื่อนจะเห็นว่าตรงนี้คลื่นหนึ่งของ MATIC เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณตรงนี้ นะครับ เราอนุมานมาง่ายๆนะ หนึ่ง สอง สาม นะครับสี่ สี่ตรงนี้แล้วก็ห้า ห้ามันจะขึ้นไปได้ ห้าเนี่ยยังไม่จบอยู่แล้ว ถ้าเขาจะขึ้นเนี่ยผมคิดว่า มันต้องเป็นห้าขยายห้าใหญ่แน่นอน คราวนี้เนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับผมมองว่าเขาน่าจะขึ้นเป็น standard อ่า non standard correction นะครับ เพราะว่า อืมน่าจะยังยังปรับตัวไม่จบนะครับ น่าจะยังขึ้นไปต่อทำ new high อีกครั้งก็เป็นได้นะครับ มีโอกาสที่จะทะลุ new high แต่ไม่ได้เบรกขึ้นไปเลยนะครับ มีโอกาสที่จะทำเป็น หนึ่งเอ่อขอไปนะ ถ้าเราจะมองง่ายๆก็จะเป็น A B C นะครับ แล้วก็ X ช่วงนี้ เชื่อม X ช่วงนี้แล้วก็ A B C ขอไปครับ A B C อ่ะตอนนี้จะเป็น A B C A B C ขึ้นไปนะครับ หรือให้เราลองตีง่ายก็ A B C X A B C นะครับปรับตัวลงมา เอ่อ จะทำลักษณะประมาณนี้ เดี๋ยวสักครู่นะ ถูกหรือเปล่า อ่ะ โดยประมาณนี้นะครับ ที่เราจะมองว่าเจ้าตัว MATIC เนี่ยจะไปได้นะครับ A B C X A B C อ่า ตรงเนี้ยใช่แล้ว <laughs> คราวนี้เนี่ย พอมันขึ้น C ผมมองว่าเดี๋ยวเรารอเขา sideway ตรงเนี้ย เป็นเอ่อเป็นเป็น sideway up ขึ้นไปก่อน ว่าถ้าเกิดเขายังคงทรงเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วทำขา C ตรงนี้ได้ นะครับ เราจะมามาดู เราจะมาดู สัญญาณ Divergence ใน time frame เล็กกันอีกทีหนึ่งว่ามันจะมีลักษณะยังไงบ้างนะครับสำหรับ MATIC นะ อาจจะยังไม่ได้ขึ้นไปตอนนี้หรอกนะครับ ไม่ได้ขึ้นไปแรงตอนนี้ อาจจะมีการขึ้นไปแล้วก็ปรับตัวลงมาเหมือนดังเจ้า MANA เนี่ยนะครับ เอาล่ะ พอเขาขึ้นไปปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่าเพื่อนๆเห็น อาร์ เอส ไอ ตรงเนี้ยนะครับใน time frame week นะนะครับไอช่วงเนี้ยราคาที่มัน peak ๆสุดเนี่ยนะครับก็คือช่วง สองจุดเจ็ด ดอลลาร์เนี่ยนะครับ เพื่อนจะเห็นว่ามัน over overbought ขึ้นไปค่อนข้างแรงนะครับ ในขณะที่ตอนนี้ราคามันกำลังไล่ขึ้นไป แต่ว่าแต่ว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยโมเมนตัมนี่ค่อนข้างเบานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อให้เขาทำ new high นะครับโมเมนตัมยังไงก็ทำ divergence อย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมมองว่าเราจะมาดูว่าเขาเขามีโอกาสขึ้นไปอีกแน่แหละนะครับ อีกแน่นอนอยู่แล้วนะครับ จุดซื้อเนี่ยก็อาจจะต้องรอ เขาลงมา รับแถวนี้ก่อนสักนิดนึงนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นจุดเชื่อมนะ จุดเชื่อม แนวรับตรงนี้นะครับ แนวรับตรงนี้ปุ๊บ ผมขอตีไว้ให้เพื่อนๆเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคามีโอกาสปรับตัวลงมาแต่ไม่ถึงเทรนรับนะครับ เดี๋ยวผมขอลบ ให้เจ้าตัวรูปนี้ก่อน โอเค เอ่อ การที่เขาจะปรับตัวลงมาเนี่ยนะครับ มองว่าอาจจะไม่ได้ปรับตัวลงมาถึงเทรนรับตรงนี้เลยก็ได้นะครับ มีโอกาสที่ตรงนี้จะเป็น เป็น เป็นช่วงเชื่อมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอตีแนวรับตรงนี้ให้เพื่อนๆเห็นภาพก่อนนะครับ แนวรับที่มีการพาดผ่านของราคาบ่อยครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ช่วงนี้นะครับ มีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะอยู่ในโซนนี้แล้วก็มีการปรับตัวลงมานะครับ เพื่อรับแนวรับช่วงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปต่อ แล้วก็ค่อยปรับสถานะกันอีกทีหนึ่งนะครับ ถึงพอเรานับได้เป็นขา C ตอนนี้แล้ว เดี๋ยวตอนนี้อนาคตเรายังไม่รู้นะครับ แต่ถ้ามันจบเป็น non standard correction หรือเป็น double zigzag เนี่ย ขึ้นไปเนี่ย A B C X A B C เนี่ยนะครับ ถ้าเกิด ตัว divergence หรืออะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะนะครับผม แต่ว่าผมมองคร่าวๆไว้เนี่ยประมาณนี้นะครับ เนาะ อันนี้เป็นภาพรวมใหญ่ๆแบบนับ นับแบบ เผาๆนะครับ ไม่ได้มาเจาะลึกสถานไอ้คลื่นย่อยอะไรขนาดนี้ มัน มันค่อนข้างเมาคลื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอเอาให้เห็นชัดๆกันอย่างเงี้ยนะครับ โอเค ก็จะมีประมาณนี้มุมมองสำหรับ Matic ครับ ผมมองว่าถ้าเกิดเขาขึ้นไปเนี่ย นะครับ อาจจะมีการจบคลื่นหนึ่งตรงนี้แล้วก็ลงมาปรับตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของ non standard correction เนาะ โอเค ก็ต่อมาครับ MANA เดี๋ยว MANA เรา เราจะมาต่อกันหลังจากที่เรามองว่า เอ่อ MANA เนี่ยทำเป็นสามเหลี่ยมนะครับ หลายคนเนี่ยมองว่าเขาอาจจะเบรกนะครับ แต่ว่าอย่างที่เราบอกไปครับโมเมนตัมเนี่ยมันไม่ได้แรงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสมากๆที่เขาจะหลุดลงมา แต่ว่านั่นแหละจะหลุดไม่แรงครับ ถ้าเกิดว่าเราวัดตามทฤษฎีในการไอเทรด triangle เนี่ยนะครับ เราจะวัดจาก หัวนี้นะครับมามามาพื้นนี้แล้วก็ ดึงขา E ลงมานะครับ เราจะวัดช่วงแนวรับสำคัญเนี่ยอยู่ที่ที่ช่วง สองจุดสอง ดอลลาร์นะครับ สองจุดสอง ดอลลาร์ เนาะไอ้นี่คือหนึ่งในโอกาสที่มันจะเป็นไปได้นะครับ แล้วก็ทำตัวแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นไปนะครับ มีการปรับตัวขึ้นไป หรือก็คือจะเป็น double top ช่วงนี้พอดี หนึ่ง นะหนึ่งแล้วก็สองถ้าเขามีการปรับตัวลงมา เนาะถ้ามีการปรับตัวลงมานะ แต่ว่า เอ่อสำหรับผมนะ ถ้าเขายังไม่หลุดกรอบตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราเขายังไม่หลุดกรอบตรงนี้ การที่เขาปรับตัวลงมาเนี่ย ตรงนี้เป็นการแค่ลงมา retest หรือว่ามาเคลียร์ position บางอย่างนะครับ หรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ลงมาเคลียร์อะไรตรงนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมีการปรับตัวขึ้นไปอีกทีนึง เนาะ เพราะว่าเพื่อนๆจะเห็นตอนนี้ เจ้าตัวกราฟเนี่ยมันไม่ได้เกิดสัญญาณการกลับตัวแต่อย่างใดนะครับ ในคลื่นย่อยเดี๋ยวผมยังไม่ได้ไปเจาะดูคลื่นเล็กๆ อย่าง time frame หนึ่งชั่วโมง ถ้าหนึ่งชั่วโมงตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นว่า ราคาเนี่ยนะครับมันทำเป็น hidden bearish divergence นะ นะครับ มันทำเป็น hidden bearish divergence นะ ตรงนี้ นะครับก็มีโอกาสที่ราคาจะจะจะหลุดได้ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเขายัง ยังคงอยู่ในเส้นนี้ได้นะครับ เราก็ยัง ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงสำหรับ สำหรับ MANA นะ นะครับสำหรับ MANA แต่แต่ดูแล้วเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมี doji อยู่นะครับ ตรงนี้หลังจากที่ขึ้นมาแตะนะ มี rejection ชัดเจนนะแต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะจะขึ้นไปไม่ได้นะครับ อาจจะมีการพักตัวแค่เป็น doji เล็กๆ แล้วก็พุ่งต่อก็ได้ เป็น doji เล็กๆสะสมแรงแล้วขึ้นไปนะครับ แต่ว่านี่แหละ ถ้าเกิดว่ามันมันสามารถปิดแดงได้ในแท่งแท่งนี้แท่งหน้าในอีก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ปิดแดง เป็น engulfing กลืนกินแท่ง สอง แท่งนี้ได้นะครับ แท่งนี้กับแท่งนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่เขาจะปรับตัวลงไปต่อ เนาะปรับตัวลงไปต่อ เราอาจจะต้องมาดูเขาอาจจะต้องมา retest นะครับ แนวรับช่วงนี้เนาะแต่ไม่ทำ low ต่ำกว่าเดิมนะ ไม่ทำ low ต่ำกว่าเดิม ถ้าเกิดเขาเขาหลุด low เดิมเนี่ยได้นะครับ แนวรับที่เราเราควรถัวนะครับ ถัว ก็คงจะเป็นช่วงนี้นะครับ แนวรับช่วง สองจุดสอง ดอลลาร์สำหรับ MANA นะ นะครับ MANA ตอนนี้ก็ค่อนข้างเบานะ ค่อนข้างไม่ได้มีอะไรมาก นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนจะเห็นตรงนี้มันก็จะเป็น trend down downtrend ของ MANA แล้วนะครับ เพราะเขาหลุด อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย ลงมาได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่เราควรเล่นที่สุดมันก็ควรจะเป็นเป็น sell ใช่ไหมเป็นเป็นหน้า หน้า short ถูกต้องไหมครับ แต่ว่า ผมไม่เคย short ในคริปโตเคอเรนซีนะในในใน ในเหรียญต่างๆ ผมจะไม่ค่อยกล้า short เพราะว่า เหรียญของเขาเนี่ยจะเป็น อ่า อ่าตลาด bullish นะครับ มาหลายปีแล้วนะครับ bullish มาหลายปีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่รู้มันจะขึ้นตอนไหน ผมก็เลยต้อง save ตัวเองไว้หาจุดซื้อมากกว่าจุดขายนะ เนาะผมจะหาจุดซื้อมากกว่าจุดขาย หรือว่าหาจุดที่จะ long มากกว่ากว่า short นะถ้าสำหรับใครที่จะเทรดที่ต้องใช้ margin นะนะอ่า margin หรือว่า leverage นะครับผมก็เลยผมก็เลยต้อง ต้องหาจุดเข้าซื้อมากกว่านะครับ เวลาเพื่อนๆจะเห็นว่าเวลาผมวิเคราะห์ผมจะหาจุดเข้าซื้อนะ เข้าซื้อหรือว่าจุดที่มันจะขึ้นไปมากกว่าจุดที่มันจะลงมานะครับ ส่วนใหญ่จุดที่มันจะลงมาก็คือเป้าที่เราจะซื้อที่ผมจะหาเนาะโอเค มาต่อมาครับเป็นกาล่ากาล่าเนี่ยเป็นเหรียญใหม่ที่เพิ่งเกิดมาได้ไม่ไม่กี่เดือนนี้นะครับ ไม่กี่เดือนนี้เป็นเหรียญของแม่อีลอนมัสเนาะซึ่งก็มี มีเซเลบริตี้มากมายนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ Redio caca นะครับ ถ้าเกิดไปดูประวัติก็จะมีเรื่องที่ ค่อนข้างยาวนิดนึง ผมก็ไม่ได้มาพูดในคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ เหรียญ Redio caca เนี่ยมันขึ้นมานะครับ มันขึ้นมาตอนนี้ทำลักษณะอะไรไม่ค่อยชัดเจนนะครับ ไอผมก็เลยจะตี Fibo ง่ายๆนะครับ ตี Fibo ง่ายๆตอนนี้ ว่า ไอการที่เขาปรับตัวลงมาเนี่ยนะครับ การที่สถานะการเก็บของของเขาเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะลงมาเก็บของช่วง หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็เอ่อ เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับตัวลงมาของเขาเนี่ยยังมีโอกาสที่เขาจะไปถึงช่วง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ สาม ดอลลาร์นะครับ ขออภัยด้วยนะ ก็อยู่ที่ประมาณนี้ ช่วงนี้ไอเขาไม่ได้มีอะไรมากนะครับ use case ไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรน่าน่าสนใจมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาปรับลงมาเนี่ยอาจจะเป็นการเก็บของอะไรสักอย่าง เพราะว่าก่อนหน้านี้มัน peak ขึ้นไปเยอะมากนะครับ ตอนนี้มองว่ามีโอกาสที่จะเป็นการขายทำกำไรก็เป็นได้ เพราะว่ามันไม่ได้มี FUD อะไรมากสำหรับ Redio caca นะครับ แล้วก็การลงมาเนี่ยมันก็ผมมองว่าเป็นการลงมา เพื่อปิด position ทำกำไรสำหรับคนที่ได้กำไรไปในช่วงแรกนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ มันก็มีส่วน เพราะว่าเพื่อนๆจะเห็นว่าเริ่มมีคนพูดถึง Redio caca เนี่ยเยอะมาก แต่ราคาทำไมมันลงไปเรื่อยๆนะครับ ในขณะที่เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้กราฟเนี่ยตอนแรกๆไม่ได้มีvolume เลยนะครับ มันนิ่งมากนะครับ แต่พอมันเริ่มราคา peak ขึ้นไปเนี่ยนะครับ แน่นอนว่าพอราคามันเริ่ม peak เนี่ยเอ่อ player ที่จะเข้ามาในตลาดเนี่ยก็จะเป็นคนที่เข้ามา FOMO กันซะเยอะนะครับ มาซื้อแล้วก็พอราคาลงก็จะขาย คราวนี้เนี่ยมันทำให้สภาพคล่องของ Redio caca เนี่ยมันมันเริ่มมีvolume อย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับ มีกราฟเป็นเป็นทรงเป็น pattern มากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอนุมานได้ว่า ตอนนี้สถานะตรงนี้มันเป็นสถานะการทำกำไร ขายเพื่อทำกำไรเพียงเท่านั้นนะครับ คราวนี้การปรับตัวของเขาเนี่ยผมก็มองว่ามาอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดหก ได้โดยประมาณเลยนะ แล้วก็ค่อยปรับตัวกันอีกทีหนึ่งนะครับ เนาะตอนตอนนี้มันก็เป็นจุดเริ่มต้นเรายังมองอะไรได้ไม่มากสำหรับ Redio caca นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวสารสำหรับ iost Token กันนิดนึง iost Token ตอนนี้เนี่ยนะครับราคาปรับตัวลงมาเยอะมากเลยนะ ตอนนี้ผมก็เก็บไปเยอะพอสมควร แต่ว่าด้วยตัวเหรียญเขาไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรมากนะครับเขาเลยช้ามากๆ แล้วก็เราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงเนาะแต่ผมก็ซื้อไปเยอะแล้วก็ติดดอยไปเยอะเหมือนกัน ก็เลยอยากมามาวิเคราะห์เพื่อให้เพื่อนๆดูแล้วก็มาให้ผมเนี่ยนะครับได้กล่าวไปด้วยด้วยด้วยกันเนาะสำหรับ iost Token ตอนนี้ iost Token นะครับก็มีเหรียญซูโม่นะครับเป็นเหรียญซูนะเนาะในใน DeFi Protocol ของทาง Yokozuna DeFi นะครับได้ เปิดให้ลงทุนกันแล้วนะ อยู่ใน อยู่ใน chain ของ iost Token นะครับ อยู่บน chain ของ iost Token ก็ผมเข้าไปดูตัวเว็บแล้วก็ ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจมากครับ volume ตอนนี้ volume ที่ล็อกไว้นะอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนดอลลาร์ นะครับผมก็ไม่ได้เยอะมากไม่ได้เยอะมาก นะครับ แล้วก็ ก็มองว่าอยากให้เขาเติบโตไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าด้วยสุนะเนี่ย ผมดูแล้วเว็บไซต์ของเขาค่อนข้างช้า แล้วก็ เอ่อกดคลิกอะไรเนี่ยยังยังไม่ชัดเจนนะ เวลาผมจะเชื่อม wallet เนี่ยก็ยังเชื่อมไม่ได้เหมือนกัน นะครับ ก็เดี๋ยวก็ดูต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไง แต่ก็เพื่อนๆจะเห็นว่ามีการใช้ มีโปรเจกต์หลายๆโปรเจกต์นะครับ เริ่มใช้ เจ้า iOS Token ขึ้นมาแล้ว ถึงจะน้อยแต่ก็เริ่มมี use case เข้ามาเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่ volume จะเข้ามาในตัวเหรียญ iOS Token เนี่ยเรื่อยๆ ไม่มากก็น้อยอะนะนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะทำให้เราได้เก็งกำไรระยะสั้นกันก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็ซื้อติดดอยกันเยอะพอสมควรนะครับ ก็ ภาพรวมทั้งหมด ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็เข้าไปคุยในกลุ่ม Community Crypto Thailand ของผมได้เลยนะครับ ตอนนี้มี หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คนแล้วนะครับ ก็อยากโตให้เป็น Community ใหญ่นะครับ ตอนนี้ผมสร้างสร้างไอตัว Telegram ไม่ได้ก็เลยต้องทำใน ไลน์ ก่อน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมสร้างไม่ได้แต่ก่อนสร้างได้ปกตินะ โอเค ก็สำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป ลาไปก่อน รักทุกคน สวัสดีครับ